สวัสดีครับ พี่น้อง และ เอฟ ซี ที่ติดตามบ่าววันดีพาเลาะ Channel นะครับเนาะมื้อนี้ สิพา พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชม มาชมบรรยากาศ ธุรกิจส่วนตัวของผมที่ผมได้เฮ็ดไว้อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านก็มีธุรกิจส่วนตัวอยู่ แต่ว่าหัง บ่ทันได้ บอกให้พี่น้องฟังจักเทื่อเนาะครับเนาะ เป็นจังไดก็สิพาไปเบิ่งแต่ก่อนจะไปเบิ่งกับเก่าละครับโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อเพื่อ เป็นกำลังใจให้บ่าววันดีแต่ก็ สิเบิ่งคลิปดีๆอีกต่อไปนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวบ่าววันดีพาไปเบิ่งเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น ธุรกิจ เกี่ยวกับแป้งมันครับ แป้งแป้งมันสำปะหลัง ปัจจุบันธุรกิจแป้งมันแนวใดปัจจุบันบางคนปัจจุบันเนาะ ก็นี่แหละครับของแท้เลยครับอันธุรกิจแป้งมันครับเพราะว่า หลังจากมันสิเป็นหัวแล้วเขาก็จะไปขายเขาก็สิบดเป็นแป้งแป้งมันสำปะหลัง มาให้พี่ให้น้องเฮาได้ กินได้รับประทานคือเก่าแล้วครับ อันนี้คือธุรกิจส่วนตัวของผมครับอีกหนึ่งธุรกิจครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกธุรกิจที่สองครับธุรกิจที่สองนี่คือหยัง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เดี๋ยวยางไปนี่จะข้าวเนาะครับเนาะใกล้สิฮอดธุรกิจที่สองครับผม ครับส่วนธุรกิจอันนี้เป็น ธุรกิจแปรรูปครับ ธุรกิจแปรรูปขนาดย่อมครับอันนี้เป็นเป็นโรงอบแห้งครับผมเพราะว่า เฮาเวลาเฮา สิส่งออกหรือว่าเฮาสิเอาไป ใส่ไปซอยนี่มันต้องอบแห้งอยู่แล้วครับเพราะว่าคันถือน้ำ บ่ได้เด้อครับถือน้ำนี่ คันถือน้ำนี่ มันบ่ไปบ่ได้เลยครับเพราะว่า ทั้งไอ้ ผู้ผลิตเพิ่นก็บ่อยากให้ถือน้ำอยู่แล้วเพราะว่าคันถือน้ำนี่ผู้บริโภคนี่ เจ๊งเลยนะครับ ถือน้ำบ่ได้ครับสำหรับตัวนี้ต้องระมัดระวังให้ดีอันนี้คืออีกธุรกิจหนึ่งครับผม ธุรกิจของบ่าววันดีที่มาอยู่บ้านได้มาเฮ็ดมาสร้างไว้ครับธุรกิจตัวนี้สำคัญแห้งครับธุรกิจนี้ ระวังให้ดีเพราะว่าถ้าผู้ใดพลาดนี่คือ มืดเลยนะครับเพราะว่ามันธุรกิจมืดทนว่า <laughs> ธุรกิจมืดก็สิเป็นแนวนี้นะธุรกิจมืดแนวใดเนาะว่าซั่น เดี๋ยว จะค่อยจะหามีโอกาสที่พามาอัปเดตเบิ่งว่าธุรกิจมืดมันคืออีหยัง ครับผมเดี๋ยว ก่อนสิไปเบิ่งอีกธุรกิจที่สามกะ เดี๋ยวพาหายางเลาะเบิ่งป่าดอนแถวนี้ก่อนนะครับเนาะ นี่อันนี้คือป่าอันนี้คือป่าเห็ดอันนี้ก็เป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่ง ที่ผมหาไว้ผมเฮ็ดไว้เนาะครับเนาะ ธุรกิจนี่ก็ ผู้ใด มาหาแถวนี้บ่ได้เด้อครับ คันมาบ่ได้ขออนุญาตนี่ที่ผมหมายได้ง่ายๆนะครับนี่ต้องระวังให้ดีนะครับให้เขามาในเขตนี้ <laughs> หลังจากที่ พาพี่น้อง ย่างส้ม เบิ่งธุรกิจของบ่าววันดีแล้วก็สิพาพี่น้องมาอาบน้ำแม่บ้านนี่มันร้อนเนาะ ย่างรอเบิ่งธุรกิจ หลายอย่างหลายมันร้อนพาอาบน้ำในบ้านนี่ อันเด้อไผสิอาบน้ำอาบในมา พักผ่อนอันนี้เป็น สาสำหรับว่ายน้ำ เล่นโดยเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวไผต้อง ฮ้อนเอากะลงเล่นน้ำได้สบายครับ สาตัวนี้มาเด้อพี่น้องเด้อไผสิ อาบน้ำกับมา ลงน้ำกัน อืม